ไหมดังนั้นก็เหมือนกันถ้าเราอยากได้เงินล้านก็ต้องทำหลักแสน
อ่า
ได้เงินแสนต้องทำหลักหมื่น
อ่า
ทำหลักงานลงทุนหลักพันก็ได้หลักหมื่น
ใช่
มันก็จะเป็นตัวเลขที่สามารถที่จะ
สมการ
เข้าใจได้สมการที่เข้าใจได้การทำบุญ แต่คนเราทั่วไปเนี้ยส่วนมากจะทำบุญแบบหวง
หวัง
ใช่
กลัวหมด กลัวไม่มีใช้ไม่มีกินแต่จริงๆแล้วเราทำเท่าที่เราไม่ลำบากเช่นเรามีอยู่100
ใช่ใช่ ลำบาก ทำ
เราทำ 10%ก็คือ10
10 บาท
บาท
อ่า
อ่า
ยังเหลือ90 บาทเก็บไว้กิน
ใช่
ใช่ครับ
เรามีอยู่100,000เราทำเท่าไหร่
แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นนะครับ 10%
10,000 เรายังเหลือ 90,000 บาท
ใช่ไหม
ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเราทำเป็น
บ่อยๆ
แล้วเงินก็จะเข้าอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามันเป็นหลักการที่ว่าเมื่อจิตเราถูกแบบ
ตอนนั้น
กด
อ่า
เอาชนะเรื่องของความโลภ
อ่า
ได้มากเท่าไหร่
ครับ
มันจะเป็นเหมือนกับแรงดึงดูด
อืม
สิ่งดีๆเข้ามามากเท่านั้น
ใช่
แต่ถ้าเราจิตเรา
จะ
มันยังหวงอ่ะยังอยากได้อ่ะ
ตนีเขาตนีอ่า
เยอะเกินไปเนี่ย มันเป็นเรื่องที่
ใช่ครับ
เข้าใจยากแต่เข้าใจได้นะคือมันตรงข้ามกันอ่ะ
อืม
เหมือนคนก็บอกว่าทั่วไปบอกว่าเฮ้ยต้องหาเยอะๆดิ เราต้องงกไว้เยอะถึงเก็บถึงจะมีตังค์
อ่าถึงจะรวย
เราต้องไม่ให้ใครเลยต้องเก็บคนเดียว
อ่า
อันนั้นคือสมการที่ผิด ความเข้าใจที่ผิด
อืม
แต่ถ้าคนเราได้มาเนี่ยแล้วเราปล่อยออก
บอก10% 10% 10% 20% อ่า
เป็น 10%หรือมากกว่านั้นแล้วแต่ เราก็สามารถที่จะ อะไรมีกินมีใช้ตลอด
มีกินครับมีเรื่อย
เหมือนเราต้นไม้นี้เราปลูกไว้10
ๆอ่า
ไร่
อ่า
พอทำเสร็จแล้วก็ปลูกใหม่ไถแล้วปลูกใหม่ไถแล้วปลูกใหม่
อ่าทั้งไป
นะ
นี่กินทั้งปีเลย
ลงไปเรื่อยๆมันก็มีการกินทั้งปี
ใช่